สวัสดีค่ะ แนวทางของหวยลาวค่ะ งวดของวันที่ หก กันยายนนะคะ ชุดนี้เป็น สาม ตัวท้ายนะคะ รอบนี้เราจะลงให้แค่เพียง สอง คลิปก็คือชุด สาม ตัวท้ายแล้วก็ชุดสรุปวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ สำหรับงวดนี้เริ่มคำนวณวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นต้นไปสูตร ตามนี้นะคะ ใช้หลายหลักหน่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักแล้วก็ ห้า ตัวเลขนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักพันนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยค่ะ คือเลขศูนย์ หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขห้า บวกด้วยเจ็ด ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเจ็ด ได้สิบสามค่ะ สูตรที่สองค่ะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสองค่ะ ก็ได้สี่ หลักหน่วยนะคะ เราก็บวกด้วยเจ็ด ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สูตรที่สามใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลักหน่วยคูณด้วยสี่ ห้าสี่ได้ยี่สิบ บวกด้วยหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับ อ๋อ ตกหลักสิบนะคะ คือหลักสิบตัวหนึ่งก็คือบวกด้วยสองนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ได้ ไม่ได้เลขหกนะ ห้าบวกหนึ่งได้หก หก บวกสองนะคะ ได้เท่ากับแปด อ่า ได้ครบตัวเลขนะคะ สามหนึ่งแปด วันที่ยี่สิบหกนะคะ หนึ่งสามแปด ค่ะ ก็ได้มาเป็นชุดเลข สามตัวนะคะ สามตัวกลับ ต่อไปค่ะ หลักพันนะคะ เป็นเลขหก หลักร้อยนะคะ เป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยเป็นเลขแปดนะคะ เราก็บวกด้วยเจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองค่ะ สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสองนะคะ สามคูณสองได้หก หลักหน่วย บวกด้วยเจ็ด เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อยนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักสิบเป็นเลขสามนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วยสี่ แปด สี่เท่ากับสามสิบสอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสามได้สิบสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ได้มาเป็นเลขสองหนึ่งหกนะคะ เกือบได้สามตัวตรงเนาะ เพราะว่าผลที่ออกก็คือสองหกหนึ่งนะคะ มีเลข หลักร้อยนะคะ เป็นเลขสอง ต่อไปนะคะ หลักพันคือเลขเจ็ด หลักร้อยคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขหนึ่ง บวกด้วยเจ็ด เจ็ดบวกสองได้ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สูตรที่สองนะคะ หลักหมื่น หลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสองค่ะ หก สองได้สิบสองนะคะ หลักหน่วยบวกด้วยเจ็ด หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม ตัวสุดท้ายค่ะ หลักหมื่น หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยคูณด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ เจ็ดสามสี่นะคะ ก็จะได้ตรงกับผลของวันที่สองค่ะ ต่อไปนะคะ หลักพันเป็นเลขหนึ่ง หลักร้อยเป็นเจ็ด หลักหน่วยนะคะเป็นสี่ บวกด้วยเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า ต่อไปนะคะ หลักหมื่นเป็นเลขสาม หลักร้อยเป็นเลขเจ็ด หลักสิบเป็นเลขสามคูณสองได้หก หลักหน่วยเท่ากับสี่ บวกด้วยเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ หลักหมื่นเท่ากับสาม หลักร้อยเท่ากับเจ็ด หลักสิบเท่ากับสาม หลักหน่วยคูณด้วยสี่ สี่ สี่ได้สิบหก บวกด้วยหนึ่ง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกสามได้สิบสามนะคะ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบ ก็จะได้ตัวเลขที่ออกมาเป็นเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ สามตัวนะคะ อ่ะ สองตัวนะคะ เก้าเจ็ด เหมือนผลหวยล่าสุดเลยเนาะ เก้าศูนย์นะคะ แล้วก็เลขเจ็ดศูนย์ค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ สำหรับเลขแนวทางของงวดวันที่หกที่กำลังจะมาถึงนะคะ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีค่ะ